นิทานอีสปเรื่องต้นโอ๊กกับคนตัดไม้ ณ ป่าแห่งหนึ่งมีต้นโอ๊กขึ้นเรียงรายเป็นจำนวนมาก บรรดาคนตัดไม้จึงพากันเข้าไปตัดพวกเขาช่วยกันตัดและผ่ามันออกเป็นท่อนๆ จากนั้นก็ใช้กิ่งของมันทำเป็นลิ่มเพื่อขัดกับลำต้น เหล่าต้นโอ๊กที่ยังไม่ตัดเมื่อเห็นเช่นนั้นก็ได้แต่บ่นในใจว่า ข้าไม่เคยสนใจขวานหรือเลื่อยที่พวกเขานำมาฟันถอนรากถอนโครข้าเลย แต่สิ่งที่ข้าเสียใจที่สุดคือ ชิ้นส่วนลิ่มเล็กๆพวกนั้นมันทำมาจากกิ่งก้านของพวกข้าเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเสียหายที่เกิดจากการกระทำของตนเองถือเป็นความเจ็บปวดที่สุด พุทธภาษิตอัตตานุรักขีภวะมาอนโทยหิจงเป็นผู้ตามรักษาตนอย่าได้เดือดร้อน ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ